ประกาศสวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องไปบสกุลสุคนเจ้าค่ะตั้งใกล้และไกลบ่ว่าอยู่จุดใดๆของโลกนี้นะเจ้าค่ะขอกราบสบายดีนะเจ้าค่ะพบพ้อกับอมรากากีเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยมากมีบ้านมีรถคอนโดมีมีตุ๊กตาบราเจ้าค่ะ สุดท้ายพี่น้อง <laughs> มากับบ่าวสุกบ่าวสุกพามาแวะอันยูทูบเบอร์กัน อยู่อยู่เมืองสวรรค์นี่แหละพี่น้อง สาวดีม สาวลาวสเปดนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลังกันว่าเขาเจ้ายืนซุ่มหยังหลังจากอันกินข้าวแล้วนะจ๊ะหลังจากสันข้าวเที่ยงแล้วจ้ะค่ะมาแล้วก็กินข้าวกินน้ำกินทาแล้วแล้วก็ ออกมานั่งพิงไฟมันอากาศค่อนข้างจะเย็นหนาวพี่น้องเย็นอากาศเย็นลมจ้ะค่ะ บ่ทันได้ฮอดสวรรค์สัตว์ผ่าดอกพี่น้องหลายคนก็แนะนำมาบอกนะจ๊ะค่ะเนาะว่าเออพูดพูดให้มันจบแน่สวรรค์นะคือ คือตายไปแล้วแล้วไปสวรรค์ อีกอย่างก็แบบว่าเพิ่นก็แนะนำว่าเออเว้าก็ว่าให้เว้าให้มันจบจบน้ำนะสวรรค์เขตอย่างประมาณนี้จ้ะค่ะเนาะแบบเว้าง่ายๆก็สิว่าสวรรค์พี่น้อง เฮือนสาวลาวสิบแปดนะเจ้าค่ะ สายลมเหมือนทะเลพัดผ่านกางเกงขาบาดของอ้ายสีน้ำเงิน
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยสบายดีเจ้าค่ะ สาวลาวสิบแปดนะเจ้าค่ะ
สบายดีเด้อ บอกไว้ไว้เลยว่าดู
อันแนะนำตัวหน่อยเจ้าค่ะแลกเปลี่ยน เอฟ ซี กันเนาะเจ้าค่ะเนาะเออ
สวัสดีดีมเด้อจากสองดีมสาวลาวหนึ่งแปดผักเนื้อผักโตเด้อผักใจเนาะ
โดย โดยเจ้าค่ะ แล้วก็ทีมงานสับบ่าวสุกก็ยังอยู่เหมือนเดิมเจ้าค่ะ นางพ่อลากก็หอยหอนมานั่นนะคะ มากับใครเจ้าคะ
แรกว่า ก็มากับใครแหละก็มากับผี
สังกะสิปั่นเธอคือกันฮะ มากับผีหรือมากับผัว หืม
สักคือมีผัวไวแท้บัด อยู่ซื่อๆก็มีผัว
ก็คือว่าแหละ
สวัสดีดีแท้
มดลูกเธอน่ะมันดีกว่ามดลูกฉัน
เธออย่าลืมคุณหมอบอกว่าหนึ่งปีนะคะงดมีเพศสัมพันธ์
เออ
เอา
ฉันสิบ่เลิกเป็นกระเทยบ่สบายดี
อ่ะมึงจะเอาเมียบ่บัดนี้
โอ้ยมดลูกบ่ดีนะสู
เอาบักค่านี่ ชื่อกับสิเป็นบักคำบอนแล้ว อ่ามึงเลย ปัดพาตัดแต่ใส่เลือดแป๊บเดียวว่าสิเป็นผู้ชาย
พี่น้องเจ้าค่ะ หนาวเจ้าค่ะหลังกินข้าวแรกแล้วก็หนาว
สบายดีเด้อพี่น้องยายเลืองนี่แหนมนายมะขาม
อันใหญ่เหลืองเบิ่ง
สบายดี
แขวคือเป็นเหลืองปานใดจ้ะ
กันเรื่องอยู่จักหน่อยหรอวะ
ยายเลืองเด้อนี่เด้อ
เออ เออโอ้ยก่อนสินั่งก่อน
อยู่ซองเท่าดีนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาทัวร์ก่อนพี่น้อง สิพาทัวร์เบิ่งเลาะๆหมู่บ้านก่อนอันนี้บ้านบ้านนี่หยังเกาะ
หวย
บ้านห้วยบ้านห้วยซอกบ้านห้วยวาง
เฮ้ยบ้านหวยผมมีหวย
บ้านก็เจ้าประมาณพี่น้อง ทางค่อนข้างจะแคบเข้ามา ผู้ขับรถนางเจ้าค่ะ เออทางนี่บ้านเขาเจ้าเข้ามาพี่น้อง เดี๋ยวจะพาทัวร์หมู่บ้านเขาเจ้าสักแป๊บหนึ่งนะเจ้าค่ะ อืม ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนฝนตกก็จะมีน้ำมีน้ำอยู่พุ่นนะน้ำน้ำขังอันหนทาง อันนี้ก็จะเป็นรักสัญญาณพี่น้องรักสัญญาณรักเก่านั่นเองเจ้าค่ะ บ้านสาวลาวสิบแปดพี่น้อง หลายคนก็อาจจะเคยเห็นเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะคนติดตามเพิ่นก็บ่หลักแสนพุ่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาเยี่ยมมายามเพิ่นเจ้าค่ะบ่าวสุขพาแวะมานะเจ้าค่ะเนาะ นางก็ส่วนมากนางก็ผ่านไปผ่านมาอยู่พี่น้อง แต่บ่ได้แวะมื้อนี้บ่าวสุขพาแวะบางหนทางพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่เจ้าค่ะ ทางในหมู่บ้าน บ้านห้วยเจ้าค่ะ ภายในสิไปต่อน้ำเฮานี่ ไปบ่ทินแม่นบ่ สาวดีมก็ไปแม่นบ่
ไปวันนี้แหละ
ไปเบิดนี่เนาะ
ถาม
แม่น
ไปเนี่ยนะ
โอ้ ก็อยากมีไกด์นำเที่ยวแต่ว่าเนาะ
แน่นะ
มาแต่ไก่มาแต่ปากเซพุ่นเจ้าค่ะแต่ว่านางก็มาแต่เมืองสกครนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่แค่เดียวกันนี่แหละ
เนาะเมื่อแล้วนะคะ
แต่ว่าร้านเที่ยวเนี่ยก็คือนะเพราะหูจักแถบสุราษฎร์อยู่ไหนเพราะว่าไปคืนนึงกับคืนละสองสามหม่องไปสาม
โอ้ยอย่าว่าจังสารเฮาเดี๋ยวไป
คืนละสองสามล้านนะคะนางสวยและรวยมากนะคะคืนละสองสามล้านนะคะ
ละสองสามล้าน บ่แม่นจ่ายสองสามล้าน ไปสู่ล้าน
ไปสุราษฎร์จ้ะ
อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้องบ่แม่นว่ากินเบิดมื้อละสองสามล้านนะคะ ไปนะมื้อนึงน่ะล้านค่าน่ะสามสี่ล้าน
ล้านละขวดบอยไปนั่งเฟกล้านละขวดโอ้ยร้านนี้บ่มีเหยื่อแล้วก็ไปร้านใหม่ค่ะ
มันสิมีอย่างกับมันก็แตกเงินแล้วก็ญาติ
แต่มื้อนี้ก็สิบ่เป็นหยังเพราะว่าเหยื่อก็มีติดไปนำนี่เด้เหยื่อมาแต่ใต้พุ่น
ก็ยังว่างดงดอยู่ โอ้ หมอบอกให้งดหนึ่งปี
บ่ได้
มันยังสิไปหาเหยื่อ
บ่เด้อใจบ่าวสุกดันมดลูกคือได้
ครับเพื่อนบอกเพื่อนสีไส้ยังดัด
แต่ว่านอนขึ้นนี่ไปลักลันกันแหละมาจ้ะ
เออยังยัง
เออแต่ว่าลอยละบ่จ้า
ยัง เปิดประตูแล้วก็บ่ยอมเข้าไปดันให้โอ
มึงเปิดป้ระตูแล้วมึงนอนท่าใด
เห็นแต่ว่าเอแล้วเที่ยวของห้องน้ำเลย
บ่ บ่ตอนแรกก็โอ๊ยอามาลานอนคือสินอนเดียดยางไป
เมื่อจะเปิดประตูท่าเพราะว่าได้ยินแต่เสียงก้นโกโก้อยู่
ว่า เปิดประตูออกมาตกใจว่า ขนาดหมู่น้ำกันนอนน้ำกันตื่นมาหันหน้ามาใส่กันยังตกใจนะภาษาผู้บ่าว
เอเด้อ เอมันจ้ามันเที่ยวขอบประตูอยู่
ย่านอยู่ได้เถอะ
มันนอนตั้งขอเด้ข่อยนอนอยู่แจเอมันมาขอประตูปอกปอกปอก
จักว่าลอยละประจัก
เจ้าของมันลูกโยดแล้วประจักเจ
จักแต่หูซื้อกับ
ไปอีกสักพักเขาก็
แต่มันชั่ว
นะอีกสักพักเขาเคลื่อนเคลื่อนง่ายเนาะ
ตามมันชั่วเนี่ย
นะพญาดองก็จากเมื่อยอีกเนี่ยครับจักหน่อยไปจากเมื่อยอีกนะตาอกมาตั้งทีก็คิดฮอดงัวคิดฮอดอีหยังขายบดแล้วแล้วก็มา
ดีใจว่าพญาดอกมันตายผูกมัดไว้มันตายกับขวดสีหมด
ตกพูด
เออตกพูดรถขาย
อันนี้รักเก่าแต่ว่าเนาะรักเก่าฮะค่อยเราเว้าออกชื่อไปแล้วว่ารักเก้า
รักสองคือยังไง
อี ที แอล เด้อ
เดียว
อีเดียวรักสองรักสัญญาณหลักสองพี่น้องหลักสองหลักหาหลักเก้าโอ้ยหลายหลัก
ต่อคำเราไปงานบ้านได้สักอยากไปเผารักมันจิต
ก็แม่นั่น
เพราะว่าได้ไล่สดรุดเป็นสิบเถื่อคนเบิ่งเป็นพันสองพันว่ารุดออกไปนับหนึ่งใหม่อีกเลยเบิ่งเป็นพันว่านับหนึ่งใหม่อีกเลย
ยืนไปยืนมาสิกลายเป็นราคาแหมแล้วเดี๋ยวเรียกพอเลย
พูนอยู่พูนไอ้หมู่ใหม่สองสามคนอยู่
ไปไปไปแยกย้ายสองพี่น้องนี่กันไปคนละคันเจ้าค่ะ
ไปก็คาดบ่
ขี่รถจักรเดี๋ยวต้องไปนอก
ว่าอีบาปเนาะอุ้ยก็ที่มาส่งเดี๋ยวเขาจะมากันต้องนอนข้างปะนานๆทีอะเนาะ
นานทีมาพอกัน
อืม
นั่นที่พอกันพี่น้อง
เดินเถื่อภาพว่าภาคใต้ขึ้นมาเล่นภาคกลางนะคะเขาก็ซ้ำภาคกลางภาคใต้นั่นล่ะ
ฝากน้ำพิงมา
แม่นบ่
เด้อ
อืม
น้ำพิงกันสิบ่มือแล้ว
นั่งเอียงหมดนะ
อาจจะจะไปทางนั้นบ่จะกลับมาทางพี่รถ
คนนึง
เด้งเด้งพี่น้ำเพิ่นขั้นนึง
มันจะไปอัดแนวไหนเจ้าน่ะก็มาพี่มาอีกผู้ชายน่ะสองคนน้องพี่ฮะผู้ชายที่นั่งท้ายเอาโอเคจ้ะนะ
นั่งน้ำเฮาบ่
หาก็สิมาในทีมพี่นะเจ้าสาสาวกลุ่มนี่ละค่ะ ลูกยายลูนเจ้าค่ะมันนี่น่าจะเป็นเจ้ามือนะคะมันนี่น่าจะเป็นเจ้ามือเจ้าค่ะเออไอ้มายืมมาจากบาทจะได้ชื่อน้ำกินนี่นะเออสาววาดเจ้าค่ะ ลูกยายยายลุนเจ้าค่ะ หลังจากมาตั้งงานอันสาวบิ่มเจ้าค่ะครับมาชมวิวอยู่นี่แล้วเจ้าค่ะข้างมุกดาหารตรงข้าม
นี่แหละพี่น้องมาหอดแล้ว สบายดีอีกรอบจ้าโอ้พี่น้อง
โอ้ยเก่งมัน
อย่าคิดตามอย่าคิดตาม
เก่งมันมาตีกัน
โอ้ยห่ามึง
<laughs> มาแล้วมาเอิ้นหาเลย
ไปแน่
ว่าอยากกินเซิร์ฟวะ
ไปของลูกฉันบดี
แต่ว่ายังไม่ยาก
ลงเยอะไม่เธอสอง
<laughs> อันนั้นทีมงานเขาบ่าวสุกพี่น้อง
หลวงพ่อบริเก่งจากหลวงพ่อ
โอ้ย แล้วพอแล้ว
หลวงพ่อเจ้าค่ะ ช่วยแผ่เมตตาให้เป็ดหน่อยได้ไหม
<laughs> มาแล้วก็ลำฮ้องลำร้องพี่น้องเอ้ย
หัวนางเอ
บรรยากาศเย็นๆพี่น้องโอ้
ย
้
ว่าแล้วมึงจะมาลืมกู
หัว นางเอ้ย
<laughs> นี่แหละพี่น้อง
ไอ้เจ้าป่าไล่ไว้
ริมฝั่งแม่น้ำโขงพี่น้อง
กลาง แก้มมู
หมา
<laughs>
ลูกคอเก้าสิบเอ็ดสั้นพี่น้อง
อะ
เป็นล่องไหม
โอ้นะผัวเลี้ยงหาผัวไปใส่ ผู้ใหญ่สูง
อ้าว
<laughs>
เป็นผัวไว้แท้พอกันสองสามมือนึง หัว
ไปอาดลาดแล้วผู้ใหญ่สูงก็ได้
หัวแหลดโป๊บ หัวแหลดโป๊บเดียว
พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือเจ้าค่ะผ่านเรือผ่านไปเจ้าค่ะไปเป็น
พี่น้อง
มุกดาหารเจ้าค่ะ
มุกดาหารพี่น้องประเทศไทย
ข้าเจ้าว่าพี่น้อง ผู้บ่าวมุกดาหารนะแซ่บ
<laughs>
แซ่บ
ได้ไปกินแล้วบ่เจ๊
อยากแต่ว่า
ได้ไปกินแล้วบ่
แซ่บจนแสบ แซ่บจนแสบ ขาดจากยังต้องเก็บขยะมาเป็นระบบ
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศริมคลองเย็นๆพี่น้อง
พี่น้องมาเล่นน้ำในเจ้าค่ะ ลอยมะพร้าวมาขี้มะพร้าวมา
<laughs>
เอาพี่น้องเลี้ยวตรงไปนะอันอันนี้เป็นเกาะนะนะเกาะ
เออดอนกลางหน้ามันนะ
เกาะ
แม่นพู้พี่น้อง
ดอนดอนเจ้
พูน
ดอน
ดอนกลางคลองพี่น้อง
ดอนอีหยัง
มันต้องมีสื่อดิเนาะ
อันนั้นก็สิเป็นวัดภูมโนลมแล้วก็หอแก้ว
ชื่อดอนกลางคลองเจ้าค่ะ
แนมไปก็เห็น
พูนปุ๊ ปุ๊เห็นแต่พระใหญ่ๆอยู่พี่น้อง
แล้วขึ้นไปก็จะเป็นสะพานเจ้าค่ะ
พู
แล้วก็สิเป็นหอแก้ว
เสียงฟ้าฟ้าเทิบแก่งกระเบา
อะไร
บิ๊กซีอันโรบินสันนะชิวว่างนี่ ดิ
แปดเผ่า
บอนป้ายใหญ่ๆ
อยู่วัง
พื้นเมืองหรือเรื่องมาครับ
พู นคืออยู่ไกลแท้อันนั้นนะ <laughs> บ่แป๊บของก็เคยมาครั้งแรกพี่น้อง
โอ้ทีนี้ไปเฮ็ดอะไรกับจริงๆนั่น
แนมไปก็เห็นอันตะป้ายอันโรบินสัน
เฮ้ยบ่ได้คั่วกับเขาบ่ได้นะ มันยังไงก็ไม่ใช่เรือ
คืออยู่ไกลแท้ <laughs> คืออยู่ไกลแท้
อยากไปเด้เนาะบราซิเบิร์ตโควิด
อำมาลามาสวรรค์นะอำมาลามีครัวส่วนตัวเด้อสิบอกให้มาทุกครั้งต้องไปกินครัวหลังนั้นนั่น
เลี้ยวขึ้นไปทางภูก็
นั่งมากหลายบอก
บอกกินบ่ได้นางหมาก แล้วนะก็ไปเพให้แพ้เข้าเจ้า ไปมือนึงใหญ่โต๊ะสิบโต๊ะ
<laughs>
เฮ้ยผัวไปเลยเฮ้ย
หัวนาง
<laughs> เจ้อัมรายังลำอยู่พี่น้องเอ้ย
เออนะฮะแต่ผัว
เสด็จพี่
มันแม่เสด็จพี่
บ่าวสุกพี่น้อง
เสด็จพี่เจ้าค่ะ
ทีมงานเขาเจ้า บรรยากาศดีหลายพี่
เสด็จพี่มาแล้วบอก
เสด็จพี่มาดันมดลูกให้นางแน่เสด็จพี่
น้องมื้อนี้ <laughs>
นางเสด็จเศร้าไว้ไว้ติ เสด็จเศร้าไว้เสด็จไปไว้
เราจะไปไหนต่อกันดีนะเดิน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 
อายุทั้งน้องโยตารางเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง
นั่งน้องอยู่แต่ละ
ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อ
ระวังมดลูกแตกเด้อเจ้
โอ้เจ๊หมดลูกใครเด้อลูก
มดลูกย้อนเด้อ
นี่นะผมมีขานะคะฝั่งนี้นะผมมีขานะคะ
แม่
แสดงว่าคนอ้วนมันหนังมันจังหัก
ป้าครับผลิตไม่คุณเจ๊โยกเยกชิงช้าคุณนะเจ๊
มดลูกบ่ดีจะได้แห้งอัน อันนี้สิเป็นบ่อนอันเครื่องเล่นของเด็กน้อยพี่น้อง
อันนี้เขาต้องให้รอด
โอ้
คุณไปอยู่อะไรเหรอ
ตั้งกล้องข้างหน้าแล้วเฮ้ย
เฮ็ดหยังเจ้อันนั้นน่ะ
อันมองเล่นมักลี่เข้ามาจากนี่
<laughs>
มองเล่นมักลี่
หามเธอคากับปุ้ยนะฉันไปดึงเธอออกเด้อ
จักหม่นเข้าไปแนวใดพี่น้องเอ้ย
อาชีเป็นอัน
ป้องตัวนี้เนี่ยตีนี่ป้องตัวนี้
โอ้ย เอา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 ปริญญาณบุตรลูกนะเอาเอาเอา
ทำมาละ
<laughs> บ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย
พี่น้องจ๋า มาทางนี้เสียบลาพายจากก่อนนะเจ้าค่ะหลังจากนี้กับคุณละ
สิจากมาใช้เจ๊ยังบริจาคได้ยังบริมือ
โบกมือลาควันตาขอลาก่อน อย่าอะไร อย่าอาวรณ์จำจากจรทุ่งค่าทุกนาทีดูกี่ทีกี่ทีก็อำมาลากากี
คือเก่า
โดยสวัสดีค่ะ
<laughs> สบายดีพี่น้องไปแล้วอยู่ดีมีแห้งวัสกุลสกลติดตามตอนต่อไปพี่น้องว่าสิเมื่อหรือสิไปทางใดต่อ ไปแล้ว